โหข้อสองนี่ เจ๋งเลย คือถ้าพี่ไม่ได้เข้าสอบปีล่าสุดสามัญหกห้าเนี่ย พี่จะไม่กล้าเอาโจทย์พวกนี้มาติวเลย เพราะว่าอะไร แม่งยาว โจทย์แม่งยาวมาก แล้วพี่ก็คิดของพี่เองว่า คือโจทย์แม่งยาวอย่างเงี้ย ข้อสอบสามัญหรือ A-Level ที่เราจะสอบอะ ข้อละสามนาทีอะไม่มีทางออก แต่ถ้าย้อนกลับไปได้อะ อยากจะ ตบกระบาลตัวเอง <laughs> มันออก มันออกน่าจะ โจทย์ยาวๆออกอะน้อง แต่ว่าไม่ไม่ถึงสิบข้อถ้าจำไม่ผิดนะ คือสรุปง่ายๆว่าออก สรุปสั้นๆคือ จะยาวจะสั้นออกหมด จะยาวจะสั้นออกหมด โอเคนะ เขาบอกว่าในการแข่งขันฟุตบอลการกุศลครั้งหนึ่ง ผู้จัดการแข่งขันมีรายได้ มีรายได้จากการแข่งครั้งนี้ เอาเอางี้พี่เขียนเท่านี้ก่อนนะ รายได้ เก้าแสน บาทคุณน้อง รายได้ เก้าแสน บาท โชว์ เขียนเก็บไว้ก่อน รายได้ เก้าแสน บาท ซึ่งไอ้รายได้ เก้าแสน บาทเนี่ยคุณน้อง เขาบอกว่ามันเป็นรายได้ของก้มหน้าอ่านแป๊บนึงนะ มันเป็นรายได้ จากการขายของที่ระลึก และรายได้จากการขายบัตร ก็คือมีของที่ระลึก กับรายได้จากการขายบัตร เข้าชม แสดงว่าอี เก้าแสน บาทเนี่ยมาจากสอง สองแหล่ง มาจากสองรายได้ รายได้ทางแรกก็ของที่ระลึก รายได้ทางที่สองก็คือจากขายบัตร พี่ขอลากอย่างนี้นะ เก้าแสน บาทเนี่ย เข้ามาจากสองแหล่ง แหล่งแรกคือของที่ระลึก ของที่ระลึก แล้วก็รายได้จากการขายบัตร น้องๆ ขอเล่นมุ้งหนึ่ง <laughs> คำว่าระลึกเนี่ย คำว่าระลึกใช่แบบ เวลาเราลุ้นอะไรป่ะ เออ เวลาเราลุ้นเรากลัว ใช้ความรู้สึกนั้นป่ะ เดี๋ยวช่าง ไม่รู้แป๊กไหมช่างมัน โอเค ไปต่อ เขาบอกว่าก็คือรายได้จากสองแหล่งเนาะ และขายของที่ระลึกกับขายบัตร แล้วบรรทัดที่สาม เขาบอกว่าโดยบัตรเข้าชมการแข่งขันเนี่ย บัตรเนี่ยมีสองประเภท บัตรเนี่ยมีสองประเภท เอ่อ บัตรที่นั่งโซน A ใบละร้อยบาท แล้วก็บัตรที่นั่งโซน B ใบละร้อยห้าสิบบาท เออ นั่นมันระทึก โอเค ใช้ได้ใช้ได้ น้องบอก ท้อกับมุกพี่ป่ะ บัตรที่นั่งโซน A ใบละร้อยบาท และบัตรที่นั่งโซน B แสดงว่าบัตรมันมีอยู่สองโซน อ่า มันมีอยู่สองโซน ก็คือโซน A กับโซน B แป๊บนึงนะ <laughs> มาจากโซน A กับโซน B ซึ่งโซน A อ่ะใบละร้อยบาท พี่ขอเขียนอย่างนี้ หนึ่งร้อยบาทต่อใบ หนึ่งร้อยบาทต่อใบ ใบละร้อยบาท และบัตรที่นั่งในโซน B ใบละร้อยห้าสิบบาท ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อใบ เท่านี้ก่อน ยังทำอะไรไม่ได้เลย ถ้ามีผู้เข้าชมการแข่งขัน ห้าพัน คน น้องๆ มีใครรู้บ้างว่าคำนี้เขาบอกอะไรมา ไม่เนาะคือ คือเขาบอกมาอยู่เลยว่า มันมี ห้าพัน คนนะ ที่เข้า ที่เข้ามาชมการแข่งขัน แต่อีกความหมายหนึ่งที่เขาจะบอกน้องอะ น้องรู้ไหมว่าเขาตั้งใจจะบอกอะไร ไอ้ ห้าพัน คน <laughs> น้องรู้ไหมว่าเขาตั้งใจจะบอกอะไร มีคนเข้าชมการแข่งขันทั้งหมด ห้าพัน คน อีกความหมายหนึ่งอะ นอกจากจำนวนคนเข้าไปแล้ว ห้าพัน คน เขาตั้งใจจะบอกจำนวนบัตร ก็เออ ขอบคุณมากครับ ขายบัตรได้ ห้าพัน ใบ ใช่ ก็มีคนเข้าไป ห้าพัน คน แสดงว่าบัตรเนี่ย ก็ต้องขายได้ ห้าพัน ใบ แสดงว่าตอนเนี้ย พี่ทราบแล้วว่า โอ้ ใช้คำว่าทราบแม่งเป็นทางการ พี่รู้แล้วว่าคุณน้อง บัตรเนี่ย มันจะต้องมี ห้าพัน ใบแน่ๆ บัตรต้องขายได้ ห้าพัน ใบแน่ๆ แต่ว่าอี ห้าพัน ใบเนี่ย ไม่รู้ว่าโซน A แม่งกี่ใบ ไม่รู้ว่าโซน B แม่งกี่ใบ แต่รู้แน่ๆว่าโซน A กับโซน B มันจะต้องบวกกันแล้วได้ ห้าพัน ใบ A อาจจะ หนึ่งพัน ใบ B อาจจะ สี่พัน ใบก็ได้ ไม่รู้ แต่รู้ว่ามันจะต้องรวมกันใน ห้าพัน ใบ ขออนุญาตเก็บคนนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปต่อนะ เก็บคนนี้ไว้ก่อน ไงต่อวะเนี่ย ถัดไป เขาบอกว่ารายได้จากการขายบัตรเข้าชม รายได้จากการขายบัตร มากกว่าของที่ระลึกอยู่ สามแสน บาท มันเป็นการเปรียบเทียบมากกว่า สมมติสมมตินะ พี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน อ่า แบงค์ละกันน้องที่แบงค์ แบงค์สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนอย่างเงี้ย แบงค์สูงกว่าพี่เท่าไหร่ ก็คำว่าสูงกว่าก็เอามาลบกัน สูงกว่า สิบ เซน ใช่ไหม หรือไม่แบงค์มีเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท พี่มีเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แบงค์มีเงินมากกว่าพี่เท่าไหร่ ก็เอามาลบกัน สิบ บาท แสดงว่าไอ้คำว่ามากกว่า คือเอาเยอะลบน้อย ใช่ไหม เอาเยอะลบน้อย ลบนะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่ารายได้จากการขายบัตร มันมากกว่าของที่ระลึก แสดงว่าเอารายได้จากการขายบัตร ไปลบกับของที่ระลึก ของที่ระลึก สามแสนบาท อ่า เรียบร้อยสามแสนบาท เฮ้ย น้องน้องน้อง พี่ว่าพี่ขอตัวแปรก่อนได้ป่ะ พี่ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวแม่งมึนหัว ขี้เกียจเขียนเดี๋ยวคำพูดแม่งยาว พี่ขออนุญาตสมมุติแบบนี้ พี่ขอให้รายได้จากการขายบัตรเนี่ย ขายบัตรเนี่ย x บาท ให้แม่ง x บาท แล้วรายได้จากการขายของที่ระลึกเนี่ย พี่ก็ต้องให้เป็น y บาท แสดงว่าพี่ได้สมการแรกแล้ว ก็เอารายได้จากบัตร ลบรายได้จากของที่ระลึก ก็คือ x ลบ y เท่ากับ สามแสน x ลบ y เท่ากับ สามแสน น้องน้องน้องคนนี้ต้องสมการที่หนึ่ง เพราะว่าเขามีสองตัวแปร x กับ y น้องรู้ไหมว่าอีกหนึ่งสมการหาจากไหน ให้น้องช่วยพี่ เออจำนวนบัตรเจ๋งมาก น้องรู้ไหมว่าอีกหนึ่งสมการหาจากไหน เพราะว่าเขาจะติดสองตัวแปร คุณน้องต้องการอีกหนึ่งสมการ เพื่อเอามาแก้ แก้ x กับ y นี่แหละ น้องรู้ไหมว่าเราหาจากไหน คำใบ้อะหาจากเก้าแสน เฮ้ยพี่ อะไรคือเก้าแสนวะ ก็คุณน้อง เก้าแสนบาทเนี่ย มันคือรายได้จากสองแหล่ง แหล่งแรกคือบัตร แหล่งที่สองคือที่ระลึก แสดงว่าถ้าเอารายได้จากบัตร รวมกับรายได้ของรายได้ เอารายได้จากบัตร รวมกับรายได้จากของที่ระลึกเนี่ย มันจะได้ทั้งหมดกี่บาท เก้าแสนบาท แสดงว่ารายได้จากบัตร รวมกับรายได้จากการขายของที่ระลึก ที่เราให้เป็น y บาท มันจะได้ เก้าแสน ก็สมการเอาขอบคุณมากครับ เจ๋งมากสมการที่สอง แล้วก็บวกลบกันก็จบแล้ว อ่า เจ๋งมาก บวกลบกัน ทีนี้พี่บวกแล้วกันเนาะ เพราะว่า y จะได้เจ้ากัน พี่ก็เอาหนึ่งกับสองมาบวกกัน y กับลบ y เจ้ากัน x กับ x ได้ สอง x แล้วก็ สามแสนกับ เก้าแสนบวกกันได้ล้านสอง แล้วก็ย้ายสองไปหาร มันจะเหลือ หกแสน แสดงว่า x ได้ หกแสน พี่จะต้องเอา x ไปแทนที่สมการหนึ่งเพื่อหา y ขอลากงี้นะ ถ้า x ได้ หกแสน หกแสน ย้ายไปลบ เก้าแสน y ก็ต้องได้ สามแสน อ่า ให้น้องจดก่อน พี่นะเตรียมจริงๆเตรียมอีกชีทหนึ่งมาแล้วที่เล่าให้ฟังอ่ะมันขอขอเล่าอีกรอบนะคือเตรียมลำดับอนุกรมมาแบบ ลำดับคืออะไรอะไรเงี้ยแบบเออ A N A หา A หนึ่ง A สอง A สาม A สี่อย่างเงี้ยเออเอาโจทย์ท้ายบทสสทมาแล้วแต่อยู่ดีมาเปลี่ยนเป็นอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีคนอยากอ่าอ่าให้พี่ติวเรื่องลำดับ จากอ่าโจทย์จากแบบเรียนสสวทให้เอ่อพิมพ์เลขห้ามาก็ได้เดี๋ยวพี่จะดูว่าเออมีน้องอยากให้ติวไหมถ้าอยากให้ติวก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราเจอกัน เตรียมมาแล้วแหละแต่แบบ กลัวไม่มีคนกลัวไม่มีน้องมาเรียน เออเตรียมจงเตรียมโจทย์มาแล้วแต่เช้าเลยวันนี้ สรุปอีกทีนึงไอ้ x เนี่ย มันคือรายได้จากการขายบัตร คนเนี้ยเป็นรายได้จากการขายบัตร แล้ว y ที่เป็นสามแสนเนี่ยเป็นรายได้จากของที่ระลึก เดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาสิ ของที่ระลึก อ๋อมีน้องพิมพ์ห้ามาด้วยอ่ะขอบคุณครับซึ่งถ้าใครดูสรุป ติวฟรีใน Youtube มานะโจทย์จะไม่เหมือนกัน อ่าเพราะว่าไอ้ติวฟรีใน Youtube ก็จะเป็นข้อสอบจากอ่าแนวข้อสอบเข้ามหาลัยเนาะ โอเน็ต แพทหนึ่งสามัญส่วนที่จะเอามาติวเพิ่มเนี่ยจะเป็นสสวทเป็นหนังสือแบบเรียนสสวทน้องจะได้โจทย์หลายๆแบบอ่าคนที่เรียนไอ้สรุปติวฟรีจากพี่ไปก่อนแล้วก็จะได้ไม่ซ้ำกัน แต่เป็นข้อดีของเราแหละได้หลายๆแบบ เพราะฉะนั้นพี่ว่าเขาถามด้วยเนาะอ่าเดี๋ยวไว้เจอกัน พี่ว่าเขาถามด้วยว่ารายได้จากการขายของที่ระลึกเนี่ย กี่บาทน้องก็ตอบเลยว่า สามแสน บาทพี่ขออนุญาตลากแบบนี้นะ สามแสน บาท ขออนุญาตเขียนแบบนี้นะ สามแสน บาท โอ้มีน้องเรียนแสดงว่าบทแรก บทแรกเราเรียนลำดับและอนุกรมกันเนาะ ถัดไปยังไม่จบ เขาถามอีกว่าขายบัตรที่นั่งโซน A และโซน B โซน A และ B ได้โซนละกี่ใบ แสดงว่าเราเราจะต้องตัดภาพมา เอ่อเขาเรียกว่า โฟกัสไอ้เจ้าตรงส่วนบัตรแหละ โฟกัสตรงส่วนนี้แทนแหละ ทีนี้สิ่งที่พี่รู้เนี่ย พี่รู้แค่ว่ารายได้จากการขายบัตร พี่ได้หกแสนบาท แสดงว่าพี่ขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้นะ เฮ้ยลบเลยแบบ พี่ขอเปลี่ยนตรงนี้นะ X อะมันเป็นหกแสนเนาะพี่ขอเปลี่ยนเป็นหกแสนบาทเลย ซึ่งพี่จะบอกว่ารายได้จากการขายบัตรที่เป็นหกแสนบาทเนี่ยคุณน้อง มันมาจากสองแหล่ง สองแหล่งก็คือแหล่งอ่ะ มันมาจากสองที่ ที่แรกก็คือโซน A ที่ที่สองก็คือโซน B แสดงว่าไอ้หกแสนบาท เราไม่รู้ว่าโซน A กี่บาท โซน B กี่บาท แต่รู้ว่ามาจากสองแหล่งก็คือโซน A กับโซน B ต้องรวมกันใช่ไหมบัตรที่นั่งโซน A กับบัตรที่นั่งโซน B ต้องรวมกันแล้วได้หกแสนบาท อันนี้ที่รู้ พี่ก็เลยขออนุญาตเขียนแบบนี้นะ โซน A บัตรที่นั่งโซน A บวกโซน B ขอเขียน A กับ B แล้วกัน โซน A บวกโซน B ได้หกแสน แต่ไม่รู้ว่า A ได้กี่บาท B ได้กี่บาท ทีนี้พี่จะบอกว่า A อ่ะ ถ้าน้องไปใส่ร้อยบาทเนี่ย มันจะไม่ใช่ มัน มัน มันจะใช่แค่ใบเดียว ไอ้ร้อยบาทมันคือใบเดียวแต่ หนึ่งร้อยก็หกแสนอ่ะ มันต้องเกินหนึ่งใบอยู่แล้วอะใช่ไหม ถ้าน้อง น้องคิดภาพดูอะ ถ้าน้องจัดการแข่งขันฟุตบอลแล้วมีคนมาดูคนเดียวอะ เออ เฟลไหมเหมือนแบบ น้องแมนยูที่โดนอะ เออ เนาะ อาจ อาจจะเป็น <laughs> แมนยู คือ คือ คือพี่รักนะ เออ พี่รักโรนัลโดนะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ เออ นึกภาพ เออ พี่อาจจะมีก็ได้นะ แมนยูไบรตันนะเมื่อคืน อ่ะ ไปต่อนะ ไปต่อ ทีนี้ ถึงไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> ไปแมนยูเฉย เขาบอกว่าไอโซน A กับโซน B อ่ะ มันรวมกันได้หกแสนบาท แต่เราไม่รู้ว่าโซน A ได้กี่บาท โซน A ขายได้กี่ใบ โซน B ขายได้กี่ใบ พี่เลยมีการสมมุติแล้วกันนะ ตอน อ่า คุณน้องเราใช้ X ไปแล้ว Y ไปแล้ว แสดงว่าพี่จะสมมุติให้โซน A ขายได้ Z ใบ แต่โซน B พี่จะไม่เอา W แล้วนะ เพราะว่าตัวแปรมันเริ่มเยอะแล้ว พี่จะใช้คำพูดเนี่ย คนนี้ช่วย บัตรทั้งหมด มันจะต้องรวมกันได้ ห้าพัน ใบ แสดงว่าโซน A อ่ะกินไปแล้ว Z ใบ น้องว่าโซน B ต้องเป็นใคร ถึงจะรวมกันได้ ห้าพัน เฮี้ยวโตนิดหนึ่ง โซน B ก็ต้องเป็น ห้าพัน ลบ Z ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหม เพราะว่า ห้าพัน ลบ Z ไปบวกกับ Z เนี่ย มันจะได้ ห้าพัน พอดี แต่ แต่ถ้าน้องเอาเป็นอีกตัวแปรหนึ่งก็คิดได้เหมือนกันไม่ผิดนะ อ่ะพี่ให้เป็นหลายๆไอเดียแล้วกัน ให้พี่ชอบประมาณสามตัวแปรเนี่ยกำลังดี แสดงว่าโซน A ขายได้ Z โซน B ต้องเป็น ห้าพัน ลบ Z แน่ๆ เพราะว่าบัตรทั้งหมดมี ห้าพัน ใบ เพราะฉะนั้นโซน B พี่จะให้เป็น ห้าพัน ลบ Z ใบ อ่ะให้จดก่อน <laughs> มีน้องค่ะ รู้เรื่องเนาะโอเค เพราะฉะนั้น เริ่มมานะ พี่ขอ อยากลบอะอยากอยากลบตรงนี้ได้ไหม จะได้อธิบาย ขอลบนะ ขอลบนะ ตรงนี้ตรงนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เลย ตอนนี้น้อง เราพี่ชอบมาเทียบบัญญัติยาง พี่จะเอา e โซน A มาเทียบ ก็คือหนึ่งใบอะ เขาจะขายได้ร้อยบาทหนึ่งใบราคาร้อยบาท แต่โซน A เราให้ขายได้ Z ใบ ถ้า Z ใบล่ะ ก็คือเอา Z ไปคูณหนึ่งร้อยแล้วเอาหนึ่งก็คือจะขายได้หนึ่งร้อย Z บาท อย่างนี้คือการเทียบบัญญัติยาง แสดงว่าโซน A อ่ะน้องจะขายได้หนึ่งร้อย Z บาท พี่ก็แทนเลยเป็นหนึ่งร้อย Z ถัดไปโซน B อ่ะขอดูโซน B บ้าง โซน B พี่ค่อยๆไปนะ พี่ขอเทียบเหมือนเดิมนะ โซน B เนี่ย พี่ว่ามันน่าจะนั่งใกล้ปะเพราะว่า มันแพงกว่า เดาเฉยนะ หนึ่งอ่าโซน B เนี่ยหนึ่งใบอ่ะ มันราคาร้อยห้าสิบบาท แต่โซน B มันขายได้ตั้ง ห้าพัน ลบ Z ใบ ถ้ามันเป็น ห้าพัน ลบ Z ใบล่ะคุณน้อง ราคาที่ได้มันก็เอา e ห้าพัน ลบ Z ไปคูณกับหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วหารด้วยหนึ่งก็พูดง่ายๆก็คือ เอาหนึ่งร้อยห้าสิบ คูณกับ ห้าพัน ลบ Z หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณกับ ห้าพัน ลบ Z คนเนี้ยมันจะเป็นราคาบัตร ของโซน B ให้จดก่อน มันจะเป็นราคาบัตรของโซน B เฮ้ย ใครได้เท่าไหร่แล้วก็พิมพ์มาบอกพี่ก็ได้นะ ว่า สรุปแล้ว A ได้กี่ใบ B ได้กี่ใบอะไรอย่างงี้ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นราคาบัตรของโซน B เนี่ย น้องจะได้เป็นอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ คูณกับ ห้าพัน แล้วก็ลบ Z แล้วเท่ากับ หกแสน พี่ขอดึงก้อนนี้มาคิดเลขได้ไหม เพราะว่าพี่เป็นคนเขียนตัวใหญ่ ขอแบบมาเปลี่ยนที่ว่างแหละ เออ หนึ่งร้อย Z เอาใหม่นะ ทวนใหม่นะ หนึ่งร้อย Z มาจากไหน มาจากราคาบัตรโซน A แล้ว e หนึ่งร้อยห้าสิบก้อนหลังมาจากไหน มาจากราคาบัตรโซน B แล้วก็มาบวกกันได้ หกแสน เพราะว่าราคาบัตรทั้งหมดมัน หกแสน บาท รายได้จากบัตรมันได้ หกแสน บาท นี่นะ พจน์แรกเป็นหนึ่งร้อย Z พจน์ที่สองมีหนึ่งร้อยห้าสิบ พจน์ที่สามเป็น หกแสน พี่หารสิบตลอด พี่ขี้เกียจคิดเลขเยอะ มันก็จะตัดศูนย์ ตัดศูนย์ ตัดศูนย์ ต้องตัดทั้งสามพจน์ แสดงว่าก้อนแรกเหลือสิบ Z ก้อนที่สอง มันจะเหลือสิบห้า แล้วคูณกับก้อนนี้ เป็น ห้าพัน ลบ Z ก้อนที่สามมันเป็น หกแสนหารสิบ ก็ต้องเหลือ หกหมื่น ทันนะ พี่กระจายสิบห้าเข้าไปเลย มันจะเป็น สิบ แซด บวกกับ สิบห้า ห้า เป็น เจ็ดสิบห้า แล้วคุณน้องก็เติมศูนย์ สามตัว แล้วก็ลบ สิบห้า แซด เท่ากับ หกหมื่น แล้วก็คิดเลข ซึ่งพี่เห็นแล้ว พี่จะย้าย หกหมื่น ไปลบ เจ็ดหมื่นห้า มันจะเหลือ หมื่นห้า แล้วคนนี้ สิบ แซด กับลบ สิบห้า แซด มันจะเป็นลบ ห้า แซด พี่ตกไปให้เป็นบวก ห้า แซด แล้วพี่ก็เอาห้าไปหาร แสดงว่า Z ของพี่จะได้ สามพัน ทันเนาะ ขอเลื่อนก๊อปมานะ ตรงนี้ ขออนุญาตดึงตรงนี้มาเลย น้องจะได้รู้ว่ามันคืออะไร ทีนี้เนี่ยน้องก็จะรู้ว่าเฮ้ย Z เนี่ยมันได้ สามพัน Z มันคืออะไร Z มันคือจำนวนบัตรของโซน A แสดงว่าพี่ก็สรุปว่าคนนี้คือจำนวนบัตรของโซน A คนนี้เป็นจำนวนบัตรของโซน A แต่โซน B ไม่ต้องสืบก็ได้ เพราะว่าทั้งหมดมันมี ห้าพัน ใบ A กินไปแล้ว สามพัน แสดงว่า B ก็ต้อง สองพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนบัตรจำนวนบัตรของโซน B อ่ะมันจะต้องตอบ สองพัน ใบ จบแล้ว เย่ถ้าน้องรู้เรื่องพิมพ์ต้องแปดให้หน่อย